สวัสดีครับ
ครับ นี่ครับพี่น้องมื่นตะแก้ว ข้าหลานมาพุทธสมุนไพรครับมาเอาสมุนไพร ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของกัน แต่ว่าอยู่ไห้อยู่สวนก็ มันอยู่ใกล้กันคือเก่าเนาะรักษาระยะห่างแต่เป็นเพื่อนเดียวกันนะครับ ใส่สิละครับใส่เพื่อหยังเพื่อป้องกันไว้ครับ พี่น้องเลยฝึกลูกหลาน ก็หูจักอยู่ว่าพวกเฮาบ่ได้เป็น เป็นบ่ได้ติดโรค ระบาดวิวาวิวามาดอกพี่น้องแต่ว่า ฝึกลูกหลานไว้ว่าเฮาป้องกันไว้เวลาเฮาเข้าสังคมให้รักษาระยะห่างแต่ก็ใส่แมส แต่ว่าผมก็ฮู้จักอยู่ดอกว่า พวกผมนี่บ่มีไผเป็นหยังดอกครับ มันเอางานอยู่ครับพี่น้องมันใช้วิธีการถอนเอาดอก ผมเอาหลายครับแต่ว่า ผมสิบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งล่ะเอา ถอนให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนครับ บ้านผมมาเอาคาปลาพี่น้องคาปลาก็หลายหลายเลยนี่ห้ามผักหลาไปเลยถอนเลยบ่ได้ขุดนะมั้งนี่ลองเบิ่งก่อน เอา โอ้บ่ต้องขุดบ่ต้องขุดบักหลาดึงอ่ะดึงใส่พ่อใหญ่นะ อันอันอันดึงมาเด้อซั่น พ่อใหญ่กอบพ่อใหญ่เอา
ได้อยู่บ่นี่
เอาเลยมาเอาคา อ้าบักหลาดึงใส่กัน บักหลาดึงเยาะยู่ๆแม่การดึงน่ะ ที่จริงมันก็ขุดนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ขุดบาด ด้วยด้วยความขี้คร้านมั้ง เฮาบ่ขุดโอ้บักหลาย โอ้บักหลายดิ พี่น้องโอ้มันก็บ่คักปานใดล่ะที่จริงขุดเอาเนาะ น่ะโอ้มันเทคนิคมันอยู่ในเทคนิคการดึง มักลาดึงบ่เป็น น่ะ คาปานก็ สรรพคุณคือกันกับอันนี้ล่ะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แกงใส่ไก่ต้มใส่ไก่โอ้นี่สุดยอดเลย ไปไปไปรถเฮาบาทนี่ เรียบร้อยเลยเฮาบาทนี่ โอ้ยลมซะเนาะ ไปย่างก่อนย่างเลยเลยย่างก่อน ย่างน้ำผู้เฒ่า หมาบ่กัด เตรียมตัว ไปเอามาเลยพี่น้องเลย อัน ข่ากับอัน กับแหน่งครับเอามาเพื่อว่าเอามาต้มมัน ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิด ว่าตรงๆนี่ล่ะ บัดผมเลยเอามาต้มครับเป็นยาสมุนไพรแหน่งนี่มีสรรพคุณ ในการด้านขับขับลมพี่น้องขับลม ผู้ที่ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแล้วก็ ฆ่าเชื้อใน ฆ่าเชื้อใน ปากครับ ฆ่าฆ่าแบคทีเรียในช่องปาก ราคาผมเอามากอะเอามา ต้มใส่ไก่ใส่หยังล่ะครับพี่น้อง ผมก็หลานพากันเอามาล่ะ หลานเพิ่นนึงก็ เป็นมือกล้องให้ครับเพิ่นมันก็ เพิ่นก็ สิไปโรงไปสิไปโรงเรียนครับไปโรงเรียนเมื่อนี่ทางอาจารย์เพิ่นเอิ้น มีหนังสือเพิ่นไล่หากันว่าให้ไป เกี่ยวกับการเรียนการหยังนะครับ ผู้มื้อนี้เขาเรียนออนไลน์เรียนอิหยังเนาะผมก็บ่ค่อยเข้าใจกับเขาปานใดล่ะ นะ มีเท่านั้นพี่น้องเลยจังได๋ก็ บ่เว้าล่ะคำว่ากด <laughs> ผมก็เฮ็ดช่องมาโดนล่ะ ลาจากพี่น้องบ่แม่นลาจากครับลาพี่น้องกันคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับครับสวัสดีครับ